ห้องเรียนคณิตศาสตร์ป สอง นะครับ มาทบทวนนะครับ คณิตศาสตร์กันต่อนะครับ ข้อ สี่สิบเอ็ด ธนบัตรฉบับละ ห้าร้อย บาท มีค่าต่างจากธนบัตรฉบับละ ห้าสิบ บาทอยู่เท่าไหร่ นะครับ มีค่าต่างกันนะครับ ก็วิธีการนะครับ วิธีคิดก็ให้เอานะครับ ตัวเลขที่ เยอะตั้งนะครับ แล้วก็ ลบด้วยตัวเลขที่น้อยนะครับ เราก็จะทราบค่าที่ต่างกันอยู่นะครับ ก็เพราะฉะนั้นนะครับข้อ สี่สิบเอ็ด นะครับ ธนบัตรฉบับละ ห้าร้อย บาท มีค่าต่างจากธนบัตรฉบับละ ห้าสิบ บาทอยู่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับคำตอบคือข้อค ข้อ สี่สิบสอง ธนบัตรในข้อใดมีค่าน้อยที่สุดนะครับ ข้อกหนึ่งร้อย ข้อขห้าร้อย ข้อค หนึ่งพัน นะครับ ธนบัตรที่มีค่าน้อยที่สุดคือ หนึ่งร้อยนะครับ ถ้าเกิดว่า โจทย์ถามว่าธนบัตรในข้อใดมีค่ามากที่สุด ก็คงเป็นข้อ คนะครับ คือ หนึ่งพัน บาทนะครับ ข้อ สี่สิบสาม พัดลมราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท เครื่องปั่นน้ำผลไม้ราคา หกร้อยห้าสิบห้า บาท ข้อใดถูกต้องนะครับ เราลองกวาดสายตานะครับไปที่ช้อยนะครับ ราคาถูก ราคาแพง ราคาแพงนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเมื่อจะถามโจทย์ถามนะครับว่าราคาแพงหรือว่าราคาถูกนะครับ เราก็ลองเอาตัวเลขนะครับที่เยอะตั้ง นะครับ แล้วก็ลบด้วยตัวเลขที่น้อยกว่านะครับ ซึ่งเราจะพอจะเดาได้นะครับว่าเครื่องปั่นน้ำผลไม้นะครับ ย่อมแพงกว่านะครับ แต่ว่าแพงกว่าเท่าไหร่ก็ เอาหกร้อยห้าสิบห้าตั้งนะครับ แล้วก็ลบด้วยสี่ร้อย ห้าสิบนะครับ ก็ลบเลขปกตินะครับ หกลบสี่เท่ากับสองนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็จะพอ จะบอกได้ว่านะครับ เครื่อง ปั่นน้ำผลไม้นะครับ ราคาแพงกว่าพัดลม สองร้อยห้า บาทนะครับ ที่ถูกต้องคือ ข้อขอนะครับ ข้อก ถูกกว่านะครับ ถ้าเกิดว่า ข้อกถูกต้องจะต้องตอบว่าถูกกว่า เท่าไหร่ครับ ต้องถูกกว่า สองร้อยห้า บาทนะครับ แล้วก็ข้อคอเนี่ยแล้วใหญ่เลยนะครับ พัดลมแพงกว่า ซึ่งไม่ใช่นะครับ ข้อ สี่สิบสี่ พี่มีเงิน สามร้อยสิบห้า บาท จุดเจ็ดห้า สตางค์นะครับ น้องมีเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาทจุดสองห้า สตางค์ พี่มีเงินมากกว่าน้องกี่บาทนะครับ พี่มีเงินมากกว่า ให้จำไว้เลยนะครับ ก็ให้เอา ตัวเลขที่มากกว่านะครับตั้ง แล้วก็ลบด้วย ตัวเลขที่น้อยกว่านะครับ ข้อนี้ก็จะเป็นการลบทศนิยมนะครับต้องตั้งจุดทศนิยมนะครับให้ตรงกันแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นการลบนะครับ ห้าลบห้าเหลือศูนย์ เจ็ด ลบสองเหลือห้านะครับใส่จุด ห้าลบแปดลบไม่ได้ก็ไปยืมหนึ่งมานะครับเป็นสิบห้าลบแปดเท่ากับเจ็ดนะครับ หนึ่งโดนยืมไปแล้วก็เหลือศูนย์นะครับไปยืม ไปยืมสาม มาหนึ่งนะครับก็กลายเป็นสิบ สิบ ลบสองก็เหลือแปดนะครับก็สามโดนยืมไปแล้วก็เหลือสองนะครับ แล้วก็นำมาลบกับหนึ่งก็เหลือหนึ่งนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบ เจ็ดจุดห้านะครับคำตอบก็จะตรงกับ ข้อคอนะครับ ข้อสี่สิบห้า ถ้าเข็มยาวเดินจากตัวเลขแปดถึงตัวเลขหนึ่งคิดเป็นเวลากี่นาทีนะครับ ข้อนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับนาฬิกานะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ลองวาดนะครับเข็มสั้นเนี่ย ก็จะเป็นชั่วโมงใช่ไหมครับแล้วก็เข็มยาวเนี่ยก็จะเป็นนาทีนะครับ โจทย์ข้อนี้ถามว่าเข็มยาวใช่ไหมครับเดินจากเลขแปดนะครับ อ่านะครับเข็มยาวอยู่ที่เลขแปดนะครับ แต่ละช่องนะครับก็ ห้านาทีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจากแปดไปถึงเก้าก็ห้านาที ห้า สิบ นะครับอันนี้ก็ห้าแล้วก็ห้าแล้วก็ไปถึงหนึ่งก็ห้านะครับเพราะฉะนั้น ก็นับจากนะครับ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้านะครับเพราะฉะนั้นเข็มยาวชี้นะครับไปที่เลขแปดถึงตัวเลขหนึ่งก็คิดเป็น ยี่สิบห้านาทีนะครับข้อกอนะครับถูกต้องนะครับ